ณชายทุ่งแห่งหนึ่งมีวัดเล็กๆเก่าแก่ตั้งอยู่ชาวบ้านแถวนั้นนับถือหลวงตาอินผู้ซึ่งมีอารมณ์ขันเป็นที่หนึ่ง วันหนึ่งมีโยมหนุ่มคนหนึ่งเพิ่งจะย้ายมาอยู่ใหม่ ด้วยความที่ไม่เคยเห็นพระที่ไหนท่าทางจะอารมณ์ดีเท่าหลวงตาอินมาก่อน โยมหนุ่มจึงตัดสินใจจะถวายน้ำปานะ ขณะที่กำลังจะเดินกลับบ้านโยมหนุ่มก็เหลือบไปเห็นหลวงตากำลังนั่งยิ้มอยู่ใต้ต้นมะม่วง จึงเข้าไปกราบเรียนถามด้วยความสงสัยว่า หลวงตาครับทำไมหลวงตาถึงดูอารมณ์ดีอยู่เสมอเลยครับ ไม่เคยเห็นหลวงตาทำหน้าเครียดเลย หลวงตาอินชำเลืองมองโยมหนุ่มด้วยรอยยิ้มอย่างเมตตา แล้วตอบด้วยน้ำเสียงที่หยอกเย้าว่า ก็โยมจะให้อาตมานั่งกลุ้มใจเรื่องอะไรเล่า ในเมื่อทุกวันนี้ก็ไม่มีเรื่องให้คิดมากนี่นาโยมหนุ่มได้ฟังก็สงสัยไม่ได้จึงซักต่อว่า แล้วหลวงตาไม่คิดถึงเรื่องลาภยศสรรเสริญหรือเรื่องทางโลกบ้างเลยเหรอครับ หลวงตาหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่า โยมนี่ช่างถามจริงๆ อาตมาเป็นพระนโยมลาภยศสรรเสริญก็ไม่ได้ช่วยให้อาตมาอิ่มท้องได้หรอก ที่สำคัญคือทุกวันนี้อาตมามีโยมใจดีๆคอยถวายอาหารให้กินอิ่มทุกวันโยมว่าอาตมาควรจะกลุ้มใจเรื่องอะไรอีกเล่า กดไลค์และกดติดตาม